มีเอ๊ะใช่ไหมฮะ
เอ๊ะสิ
เออ
คือเครื่องบินเนี่ยนะครับ
ค่ะ
บินจริง
อืม
แต่ว่าถ้าคุณทักษิณเนี่ย นะครับมีความประสงค์ต้องการจะกลับมันจะลับลมคมในไม่ให้คนเห็น
ค่ะ
ไม่จำเป็นหรอก
ตัว ใช้แหล่งข่าวใกล้ชิดบ้านจันทร์ส่องหล้าบ้างนะครับจนกระทั่งเนี่ยนะครับ มาถึงคุณอุ๊งอิ๊งพูดพูดก็แบบไม่มั่นใจนะสำหรับวันนี้ ผมเนี่ย นะครับจะไม่เชื่อว่า คุณทักษิณมาประเทศไทยจนกว่าจะเห็นตัวเป็นๆแต่
ค่ะ
นะครับผมไม่แน่ใจว่าเอาใบไอ้เครื่องบินลำนั้น เอาใบรับรองแพทย์มาหรือเปล่า
อ่า
เพื่อจะขอเลื่อน นะครับศาลฎีกาในวันพรุ่งนี้เพราะเนี่ยนะครับ
อืม
เราจะเชื่อคุณทักษิณได้เมื่อเห็นตัวเป็นๆที่ดอนเมือง
อืม
นะครับเพราะว่ามันลับลวงพรางอะไรนักหนา
อืม
ถ้าไปลงสิงคโปร์นี่ครับไปแวะกินข้าวมันไก่เราก็เห็น
ค่ะ
อ่า
นะครับโพสต์ในกำลังจะขึ้นจากสิงคโปร์มายังประเทศไทย
ค่ะ
ตามที่ตัวเองโพสต์ตอนตีสองที่ที่ดูไบ
ค่ะ
นะครับว่าจะกลับในในวันนี้แล้ววันนี้ศาลฎีกาก็นัดหมายคุณชาญชัย
อืม
นะครับที่ไปร้องว่าไม่ให้คุณทักษิณออกนอกประเทศ
ค่ะ
แต่ในขณะที่คุณทักษิณยังไม่ถึงประเทศไทยเนี่ย
อืม
ว่าศาลฎีกาจะสั่งเช่นไร นะครับเรื่องนี้ต้องดูกันเป็นตอนๆก็การตัดสินใจมันเปลี่ยนตลอดเวลานะ
ค่ะ
อืม
ถ้าใครรู้จักเขาเขาก็เป็นแบบนี้
อืม
และดูความหนักแน่นเนี่ยนะครับที่คนเป็นลูกสาวไม่มีความหนักแน่นเลยและ
ค่ะ
มาก
ก่อนหน้านี้นะครับถ้ากลับมาจริงเนี่ย จะใช้แหล่งข่าวเนี่ยนะครับระดับสูงบ้านจันทร์ส่องหล้า
อืม
ผมไม่รู้ไปวัดใครสูงตรงไหนอย่างไรเนี่ยแต่ว่าหมายความว่ามันประหลาดนะแค่ตัวเองจะกลับมันจะมีความลับอะไรถ้าต้องการจะกลับอ่ะ
ใช่ กลับก็กลับไปก็ไปรักษาก็รักษากลับก็กลับมาแค่นั้นเองไม่เห็นจะรับลมคมใน
มัน